ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีทุกคน นี่นาเอง ปกติเขาคุยกันยังไงอะ <laughs> เราชื่อนาเดีย ชื่อที่นี่แหละ ที่ New York เราชื่อนาเดีย แต่ว่าที่ไทยทุกคนรู้จักในนามหนูนา จุดเริ่มต้นของการมาอยู่ที่นี่ได้ก็คือจากวีซ่าคู่หมั้น แล้วก็มันกำลังจะครบ1 ปีแล้วพอดีอะ ก็เลยแบบ มานั่งคุยเล่นๆดีกว่า ซึ่งจริงๆแล้วอะเราเคยมีความคิดที่อยากจะแบบเปิดช่อง YouTube หรือ TikTok อะไรเงี้ย เพื่อ ให้คนที่ไทยได้ดู ให้แม่นี่แหละ ไม่ใช่คนที่ไทยหรอกหลักๆคืออยากให้แม่ดูว่าแบบไม่ต้องเป็นห่วงลูกสาวนะ แล้วก็แบบ ให้ดูชีวิตแหละว่าลูกอยู่ได้ นะจ๊ะ ประมาณนั้น คือตอนจัดกระเป๋าอะเครียดมาก มันเป็นความรู้สึกที่ เราจะเอาชีวิตทั้งชีวิตใส่ลงไปเนี่ย ได้ยังไงวะ ประมาณนั้นอะ คือเราไม่เคยมาอยู่ต่างประเทศเว้ย ไม่เคยใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศใช่ปะ ก็อยู่ไทยมาเกือบ30 ปีอะ เกิดไทยโตไทย ไปเที่ยวต่างประเทศคือที่เดียวคือญี่ปุ่น เคยไปครั้งเดียว ทีนี้นี่เป็นครั้งแรกที่แบบ ไกลบ้านของแท้อะไรเงี้ย ก็เลยแบบ โอ้โห จะเอาอะไรไปด้วยดีวะ ยังจำความรู้สึกของตัวเองได้ตอนที่วันสุดท้ายที่ปิดกระเป๋าอะ แพ็คครบทุกอย่างแล้ว เรานั่งมองแต่ละมุมในบ้านของตัวเองอะ มันเป็นความรู้สึกที่ มันโหวงๆอะ พูดไม่ถูกว่ะ 2 เมษ ก็พ่อแม่พี่น้องเพื่อนก็มาส่งที่สนามบิน ตอนนั้นรู้สึก ทุกอย่างมันเร็วมากจริงๆทุกคน 1 เดือนที่แบบระหว่างที่เดือนหนึ่งที่เราว่างเลยอะ เพื่อเหมือนแบบจัดการชีวิตทั้งเอกสารกระเป๋าต่างๆของที่จะแพ็คมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ทั้งหมดอะ แต่พอแบบ เริ่มไปอยู่ตรงที่บันไดวัดใจอะทุกคน บันไดที่ เราจะแบบต้องขึ้นไปแล้วอะไรเงี้ย ต้องโบกมือบ๊ายบายกับทั้งพ่อแม่พี่น้องเพื่อนต่างๆอะไรเงี้ย ตอนนั้นแหละที่แบบ ในใจมันก็มีความรู้สึก อีกคงอีกสักพักหรืออีกนานเนาะกว่าเรา จะได้เจอกันอีกอะ แอบบอกว่าเอกสารสำหรับวีซ่าคู่หมั้นเราอะมันมีอายุในการเดินทางเข้าประเทศอเมริกาเนาะ แล้วเราเว้ยเอกสารมันหมดวันที่3เมษ เราแม่งบินเข้าไป วันที่1เมษใช่ปะ แล้วก็ไป1เมษอยู่ไทย แล้วก็ข้ามไปเราบิน20กว่าชั่วโมงเกือบวันอะ เข้าวันที่2เมษก็คือคาบเกี่ยว คือเที่ยวบินนี้ห้ามดีเลย์ห้ามมีอะไรเกิดขึ้นเด็ดขาด ไม่งั้นคืออีนาเดียคือเริ่มใหม่ค่ะ วันแรกที่บินมาถึงอเมริกาใช่ปะ เล่าให้ฟัง คือตั้งแต่ตม.เลย ทุกคนจะกลัวอยู่แล้วใช่ปะว่าแบบ มีความแบบ ลุ้นน่ะ ตั้งแต่แบบ เข้ายิ่งใครมาวีซ่าแบบท่องเที่ยวอ่ะ B1 B2 อ่ะ ก็จะลุ้นอยู่แล้วว่าแบบ ตอนแบบเจอตม.นี่จะ พูดยังไงอะไรยังไงดีใช่ปะ เพื่อจะได้แบบ ผ่านเข้าไปแบบง่ายๆ เราก็คือ ถ้าเป็น K1 ใช่ป่ะ เราจะ ต้องรู้กันอยู่แล้วว่าต้องมีซองเอกสารสีน้ำตาล2ซอง พวกใบตรวจสุขภาพที่เขาปิดผนึกห้ามเปิดเด็ดขาดห้ามเปิดมาเอง ต้องให้เจ้าหน้าที่ตม.เขาเปิดใช่ป่ะ เราก็ถือเข้าไป ตอนเข้าไปเราไปพร้อมแฟนใช่ป่ะ ก็ได้เข้าไปพร้อมกันเลยแฟนเราเป็น citizen ใช่ป่ะ เขาก็จะถามรายละเอียดพวกเหมือนแบบ เอาเงินสดมาเท่าไหร่นู่นนี่นั่นทั่วไปอะไรเงี้ย แล้วก็ถาม detail เรื่องแบบที่อยู่บ้างอะไรเงี้ย เสร็จปุ๊บ แฟนก็ ผ่านเข้าไปในข้างใน ส่วนเราเขาก็จะเรียก เขาก็เปิดเอกสารตรงข้างหน้า เสร็จปุ๊บ เจ้าหน้าที่ตรงนั้นอ่ะ เขาก็จะส่งต่อให้เจ้าหน้าที่ part ถัดไป ซึ่งเข้าไปในห้องมืดห้องดำอ่ะ ตรงนั้นแหละที่แบบ ใครติดตม.ติดอะไรก็คือตรงนั้นแหละที่เขาจะคุย เราก็เข้าไปในห้องนั้นคนเดียว แฟนผ่านเข้าไปแล้ว ก็ในใจก็ตึ๊บตึ๊บตับตับ ไม่ได้กลัวเลยนะ เพราะว่าเรามาถูกต้องทุกประการใช่ป่ะ แล้วก็เวลาก็ถูกต้องด้วย เราไม่ได้มาเกินระยะเวลาที่เอกสารมันกำหนดให้บินเข้าเนาะ1 วัน 1 วันทุกคน ห้าม late กว่านี้ เราก็อยู่ในวันที่2 เมษอยู่ไง ทีนี้เราก็เข้าไปนั่งรอ นานมาก นานแบบ เกือบชั่วโมงอะทุกคน ระหว่างนั้นอะคือในห้องนั้นห้ามเล่นมือถือนะ ห้ามจับมือถือขึ้นมาเลย เราก็ว่าง ก็คือทำตัวถูกต้องทุกอย่างค่ะ นั่งเจ้าหน้าที่มีไม่กี่คนอะตอนนั้นเช้าอยู่ด้วยมั้ง ระหว่างนั้นเราก็ได้เห็นเหตุการณ์เยอะแยะไปหมด หมายถึงคนนะ ที่เข้ามาพร้อมๆหลังเราเรื่อยๆอะไรเงี้ย บางคนเขาก็โดนเรียกไป แล้วก็คืนพาสปอร์ต แล้วก็เข้าไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนเราเราก็นั่งรอ เมื่อไหร่จะเรียกวะ จนกระทั่งเหมือนแบบ เขาเรียกเรา เรียกชื่อจริงเราอะไรเงี้ย แล้วเราก็ ไปถึงปุ๊บ เขายื่นพาสปอร์ตมาให้ใช่ป่ะ แล้วก็เหมือนแบบคุณสามารถเข้าไปได้เลยอะไรเงี้ย บอกเรา เราก็ กำลังเบลอ blank ๆตอนนั้นอะ ก็ถามเขากลับว่าแบบเออฉันเข้าไปได้เลยเหรอตอนนั้น เขาบอกใช่ นี่ก็คือ โอเคค่ะ รับพาสปอร์ตแล้วก็กลับเลย มาถึงวันแรกใช่ป่ะทุกคน มาถึงก็จัดแจง จากสนามบิน JFK ที่เราแบบบินมาถึงอะกับแฟนก็ จัดแจงเอากระเป๋าจาก Uber ที่เราแบบนั่งมาขึ้นชั้น2อย่างแบบทุลักทุเลแบกขึ้นบันไดไป แล้วก็เข้าไปสู่ ห้องน้อยของเรา ที่นี่เราอยู่เป็นแบบเช่าอยู่ชั้น2อยู่ฟลอร์ชั้น2ใช่ปะที่นี่มันเขาอยู่กันแบบ ทุกคน flashback กลับไปตอนมหาลัยอะ อยู่หออะ แบบนั้นเลยทุกคนก็อยู่เป็นห้องห้องหนึ่ง แล้วก็แชร์ห้องน้ำแชร์ห้องครัว ประมาณนี้ ไว้มาเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับที่พักแบบที่ New York ที่เขาอยู่กันแล้วกันอีกทีนึงเนาะแต่ว่าที่เราอยู่อ่ะมันคือแบบนี้ ต่อ ขอโทษนะทุกคนมันมีการเรียบเรียงสิ่งที่อยากที่จะต้องพูด เพราะว่ากลัวพูดไปเรื่อยสุดๆ สิ่งที่มันไม่เกิดมาที่ผ่านมาเกือบปี คือเราเคยอัดอย่างนี้แล้วเว้ย แล้วเราพูดไปเรื่อยสุดๆ เลยมีความแบบว่าสงสารคนดูอะแต่ตอนนี้จะพยายามทุกคน ห้ามว่านะ ขอดูนิดนึง ปรับตัวไม่ได้ยาก แต่ที่ยากสำหรับเรานะ เราว่า อากาศมั้ง อากาศ หน้าหนาวอะ ไม่ค่อยชอบ นี่กำลัง เรากำลังจะผ่าน4ฤดูครบแล้วมั้ง ถ้าเราเนี่ย ถ้าคลิปนี้ออกก็คือน่าจะ4ฤดูครบแล้วแหละ สิ่งที่ยากอย่างหนึ่งภาษามั้ง ทุกคนเรามาบินมาเนี่ย เรายังไม่เก่งภาษาอังกฤษนะเว้ย คือหูดับอะ ช่วงวีคแรกๆ หรือ ช่วงแรกๆ คือให้แฟนเลย ให้แฟนคุยอย่างเดียวเลย เหมือนแบบสั่งอาหาร ซื้อของ นู่นนี่นั่น พอตอนนี้เริ่มชินขึ้นนะ ตอนแรกๆ คือหูดับในส่วนของ ฟังไม่ออกเว้ยมึง เขาถามคำถามนี้ มึงฟังไม่ออก สิ่งที่ชอบใน New York เหรอ โห เอาจริงๆ สิ่งที่ชอบใน New York มันเยอะนะ อย่างแรกเนี่ยตรงนี้เลย เซ็นทรัลพาร์คอะ คือ ชอบอะ มีคนไม่ชอบเซ็นทรัลพาร์คด้วยเหรอ คือมันเป็นส่วนที่แบบ ใหญ่มาก ทุกคนมัน เรามาอยู่ปีนึงใช่ป่ะ เรายังเดินไม่ทั่วเลยอะทุกคน แต่ว่าตั้งใจว่าจะเก็บให้ครบทุกมุมนะเธอ ตั้งใจว่าจะเก็บให้ครบทุกๆมุมของเซ็นทรัลพาร์ค ส่วนมากเราก็จะมาเดินแบบเป็นส่วนๆอะ ไม่ได้แบบ เดินทั้งวันทั้งหมด มันเดิน มัน happy อะ พื้นที่เขียวๆ พวกช่วงที่มันไม่ใช่หน้าหนาวเนาะ สวยอะ มันสวยทุกฤดูเลยอะ นี่รู้สึกว่าสวยทุกฤดูจริงๆ ตอนนี้ spring summer มันก็สวย ตอนหน้าหนาวเรามาเดินเราก็ชอบนะ ตอนหิมะตกอะ รู้สึก อยากให้เรามีแบบนี้ที่ไทยจังเลยอะ มีคนเดินเซ็นทรัลพาร์ค ครบใน1วันปะ ไม่รู้ แต่เราว่ามันใหญ่เกินอะ มันเหนื่อยเกินแก อาจจะมีปั่นจักรยานมั้ง อาจจะครบได้เนาะ เขาปั่นแบบ city bike กันอะไรเงี้ย เดี๋ยวให้ดู เนี่ยเธอ เขาปั่นกันอยู่ เห็นปะ อาจจะเรื่องการเดินทางสะดวกมั้ง เราอยู่ในเมืองเนาะ อยู่นิวยอร์กซิตี้ มันเดินทางสะดวกอะทุกคน อย่างที่รู้เนาะ มันเดินทางด้วย subway ได้ทั้งเมือง แล้วก็ใช้บัตรเดียวอะ เดินทางได้ทั้งบัส ทั้งรถไฟเลย ก็เลยทำให้รู้สึกชอบสะดวกสบาย บัตรก็คือไม่ได้มีแบ่งราคาเหมือนที่ไทยว่าแบบระยะเท่านี้ราคานี้บวกบวกบวกไม่มีมันก็คือราคาเดียว 2.90 ดอลมั้งตอนเนี้ย มันก็ค่อนข้างสะดวกอะ ติดบัตรจบ ชิลแล้วก็ส่วนมากก็ จะพูดว่าตรงเวลาเหรอ ก็ตรงเวลาแหละ แต่มันก็มี delay บ้างบ้าง 3ที่ชอบใน New York เหรอ เราชอบบ้านเมืองเขาอะ มันสวย แบบ โห เพื่อนหลายคนของเราต้องชอบอะถ้ามาเนี่ย เดินเพลิน เมืองเขาเดินเพลินดีกว่า มันเป็นแบบบล็อกบล็อกบล็อกเป็นแบบ street เขาดีอะเขาแบ่งให้มันเดินง่ายอะเธอ อยากให้ไทยมันเป็นแบบนี้จริงๆอะมันเดินถ่ายมุมไหนก็สวย วันหยุดเราไม่เคยเดินต่ำกว่าแบบ19,000อยู่แล้ว ไม่ว่าจะแบบเดินคนเดียวหรือเดินกับแฟนอะไรอย่างงี้ใช่ปะมันเป็นเมืองที่ถ้าคนไปเที่ยวต่างประเทศมันก็จะคงเป็นอย่างงี้มั้งแบบเที่ยวญี่ปุ่นหรืออะไรเงี้ยเดินไม่ต่ำกว่า12,000 29,000แน่นอน แต่ว่าอยู่ที่ New York อะ มันยังเป็นอย่างนั้นทุกวันน่ะเธอที่แบบได้ออกไปเดินเล่น มันเดินเพลินจริงๆ แล้วก็รู้สึกว่าถ้ามาที่นี่สิ่งที่เราจะเปลี่ยนไปก็คือเราเดิน เดินเร็วขึ้นจริงๆ เดินไม่เหนื่อยอะมันเดิน เดินได้เยอะกว่าที่ตอนอยู่ไทยอะอยู่ที่ไทยมันจะเดินทำไมอะเนาะเหมือนเดินนิดๆก็เสี่ยงตายแล้วปะเดินฟุตบาทยังอาจจะเจอมอไซค์บินเลย น่าจะเรื่องเกี่ยวกับ ฤดูกาลของเขาอะ เราชอบอะ ที่ New York มันเราว่าฤดูเขาครบ แล้วมีชัดทุกฤดูสี่ฤดูเลย ร้อน เธอ ใครว่าที่นี่ไม่ร้อน New York ไม่ร้อน อเมริกาไม่ร้อน ร้อนมาก หน้าร้อนของเขาก็คือทำถึงนะ แบบไม่คือเผาอะเหมือนไทยเลย หน้าหนาวเหรอ ปีที่ผ่านมาทุกคนเนี่ยเพิ่งไม่กี่เดือนที่ผ่านมา เราได้เห็นหิมะแรก ที่ New York น่าจะเป็นหิมะในชีวิตครั้งแรกของเราเลยด้วยแหละ เออ ตอนไปญี่ปุ่นที่ไปต่างประเทศครั้งเนี้ยคือญี่ปุ่นใช่ไหมก่อนหน้าเนี้ยก็ไม่ได้ไปพวก ที่ที่เขาหนาวกันหรอกนะ ก็เลยไม่ได้เห็นหิมะ ก็เลยเป็นครั้งแรกที่เราแบบได้เห็น snow ความรู้สึกที่ได้เห็น หิมะครั้งแรก สวย จำได้ว่าอยู่ดูอยู่ในห้องตัวเองเนาะมองมาเรามีหน้าต่างมองมาแล้วก็แบบขาวโพลนแล้วก็เห็นตอนมันตกด้วย ชอบอะ สวยเลยนะ แต่ว่า หลังจากนั้นทุกคนพอได้ออกต้องออกไปใช้ชีวิตเหมือนแบบเดินย่ำมันแล้วก็ไปทำงานอะ สกปรกว่ะ เออ มันก็จะแบบอีตรงพื้นอะมันก็จะเป็นสีน้ำตาลขี้ดินเท้าคนเดินอะไรเงี้ย ชอบดูคนแต่งตัว เออ อย่างช่วงหนึ่งเว้ยที่เราแบบนั่ง subway ใช่ป่ะไปทำงานอะไรเงี้ยเราจะเจอผู้หญิงคนหนึ่งซ้ำๆบ่อยๆ เขาแต่งตัว โอ้โหดีอะแต่งตัวเหมือนแบบสไตล์ดีมากจนเราแบบจะจำได้ว่าเวลาอยากขึ้นรถไฟรอบเดียวกับเขาทุกครั้งเลยอะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นอยากเห็นว่าวันเนี้ยเขาแต่งตัวอะไร เออ ยิ่งตาม sub จะเห็นคนบน subway เยอะใช่ปะหรือแบบเดินตาม park เดินตามถนน street ต่างๆ ก็จะรู้สึก เออ คนที่นี่มันมันดี สิ่งที่ไม่ชอบอาจจะเป็น มันสกปรก เธอรถไฟที่เนี่ย subway อะสกปรกมาก ตอนแรกๆเว้ยจำได้เลยวันแรกๆ week แรกที่คือแฟนจะสอนขึ้นรถไฟก่อนใช่ปะขึ้น subway ที่เนี่ย เราไปลองนั่งรถไฟเว้ยลองนั่ง subway เหม็นนะเธอ เข้าไปรู้สึกไม่ได้ดัดจริตนะทุกคน แต่รถไฟที่ไทยอะรถไฟฟ้าอะสะอาดกว่าแบบหลายเท่าอะไม่มีกลิ่นแบบนี้แน่นอนอะถ้ามีกลิ่นคือพี่ๆสถานีอะไรอย่างเงี้ยต้องทำความสะอาดแล้วอะแต่ที่นี่คือลงหลุมไปปุ๊บลงรถไฟไปปุ๊บกลิ่นแม่งแบบกลิ่นฉี่กลิ่นอึกลิ่น homeless มันผสมปนเปกันจนเรารู้สึกแบบเฮ้ยเวียนหัวอะต้องพกยาดมตลอดเวลา ทุกวันนี้ก็ยังพกนะ แต่ว่ากลิ่นมันชินมากขึ้นแหละ แต่ณตอนนั้นก็คือรู้สึก เฮ้ยมันสกปรกจังวะ แบบบางทีก็มีคราบ เคยเจอแบบคราบฉี่หรือคราบอึ หรือไม่ก็มีคราบเลือดอะเธอ มันอยู่ตรงแบบที่นั่งหรือพื้น subway อะ ก็เลยรู้สึกสิ่งนี้แหละที่ไม่ค่อยชอบ แต่จริงๆก็ตอนนี้ชินแล้วแหละ น่าจะเรื่อง ราคาเปล่า เรื่องค่าเงินต่างๆอะ คือที่นี่ทุกอย่างมันแพงอย่างที่รู้อะเนาะ ก็คงเป็นข้อที่ไม่ชอบได้อะ อย่างเราอะเช่าอยู่ เรา 30 กว่าเนาะ วัยทำงานแล้ว แต่เรายังเช่าอยู่เหมือนแบบ เหมือนอารมณ์เด็กหออะทุกคน ซึ่งที่ไทยอะ น่าคิดว่าเราไม่อยู่กันอย่างงี้นะ คนทำงานอะ เออ ถ้าสมมุติเช่าก็ไม่เป็นคอนโดไปเลยใช่เปล่า มี space นู่นนี่นั่นเป็นส่วนตัว ไม่ก็เช่าบ้านทั้งหลังหรือซื้อบ้านอะไรต่างๆว่าไป แต่ที่นี่คือ เราแชร์กันเหมือนตอนเราเรียนอะไรแบบเนี้ย ด้วยค่าเงินที่แบบเราซื้อบ้านได้อะ <chuckles> เราค่าเงินที่แบบเราผ่อนบ้านได้ แต่ว่าเงินเท่าเนี้ยเอามาเช่าที่อเมริกาก็คืออยู่ได้ห้องเล็กๆห้องหนึ่ง ประมาณนั้น สิ่งที่ไม่ชอบก็คงเรื่องนี้มั้ง แต่ว่าก็ทำไงได้ เราอยู่ที่เนี่ยเนาะ ก็ต้องปรับตัวตามสภาพไป อ๋อ อยากเมาท์เรื่องนี้ ส่วนเรื่องที่คิดจากที่ไทยว่าแบบอาจจะเป็นเรื่องยากในการปรับตัวของเราใช่เปล่า อาหาร คิดว่าแบบอยู่ที่ไทยแบบเราก็กินอาหารไทยอย่างมาตลอดอะ ทำกินเองมั่งซื้อเองมั่งอะไรเงี้ย อยู่ที่นี่มันจะเป็นยังไงวะ คิดจินตนาการไว้ว่าแบบเฮ้ยเราก็ไม่ได้อยากกินขนมปังแม่งทุกมื้อเนาะหรืออะไรเงี้ย แต่พอมาอยู่จริงๆทุกคนมันอยู่ได้ เพราะว่าจริงๆมันมีซูเปอร์จีนอะไรเงี้ย มันมีแบบ market จีนใกล้ๆบ้านเรา เพราะว่าพอดีเราอะอยู่ย่านควีนที่มันแบบมีคนไทยค่อนข้างเยอะด้วยอะไรเงี้ย มันก็เลยมีซูเปอร์จีนที่เขาเอาของไทยอะเอามาขายด้วย พวกน้ำพริก ข้าวเคิลซึ่งมันหากินง่ายมากทุกคน ไม่ต้องเป็นห่วงเลยใครจะมาเหมือนแบบใช้ชีวิตกำลัง plan จะมาใช้ชีวิตที่ New York อะไรเงี้ยไม่ต้องกลัวว่าจะอด อาหารไทยหรือต้องแบบซื้อกินแพงๆคือเรา มีซูเปอร์มาร์เก็ต ที่นี่อยู่เว้ยเราเป็นช่างทำเล็บอยู่ที่ New York แรกเริ่มเดิมทีเลยอะคือจากที่ไทยอะเราไม่ได้ทำงานสายนี้เลยเราเป็น marketing อยู่ที่บริษัทเอกชนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมส่วนมากก็เราจะอยู่สายนี้มาตลอดทำงานบริษัทอะไรเงี้ยแต่พอต้องรู้ตัวเองว่าจะต้องย้าย move มาอยู่ที่ New York แล้วอะก็เลยหาลู่ทางในการแบบทำงานเพราะว่าหลักๆเลยภาษาเรายังไม่ได้แข็งแรงเนาะก็เลยรู้สึกว่าเราจะมานี่แล้วเรามา apply มาทำงานมาเป็นแบบ สายเดิมก็คงจะยากอะ ไม่ได้พูดว่าเป็นไปไม่ได้แต่ว่าณตอนนี้ณตอนที่คิดตอนอยู่ที่ไทยอะมันยาก คิดหา choice แล้วก็มีแฟนช่วยคิดเพิ่มด้วยเพราะว่าเขาอะก็เขาอยู่ที่ New York อะนะหลายปีแล้วใช่เปล่าเขาก็รู้ แล้วก็ค่อนข้างไม่ได้อยากให้เหมือนแบบเราหนักมากก็เลยส่งเราเรียนทำเล็บที่ไทยตั้งแต่แบบ ก่อนจะมาที่ New York เนี่ย ตอนเราเป็นลูกค้าอะทุกคนทุกอย่างง่ายไปหมด วางนิ้ว รอ จ่ายเงินได้เล็บสวยๆ แต่พอมาเป็นช่างอะทุกคนมัน หนังคนละม้วน มันไม่ได้ง่ายเลยอะคือ step ทุกอย่างตั้งแต่การแบบเตรียมหน้าเล็บทำนู่นทำนี่ ไม่ได้ง่ายเลยทุกอย่างมันคือการฝึกฝนแล้วก็อดทนด้วยฝึกฝนด้วยแล้วก็ พยายามอะ กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ก็คือ เก่งมาก อุ๊ยยังจำได้อยู่เลยช่วงแรกๆที่เรายังทาสีแบบ เละเทะอยู่เลยอะช่วงที่ฝึกๆอะมันยังแบบตื่นเต้นอะลูกค้าคนแรกที่ขึ้นมือที่แบบได้จับเนี่ยยังจำได้เลยมันแบบ เหงื่อมันตกมันแบบเครียดมันแบบ โอ้ หลายๆอย่างอะ จนกระทั่งตอนเนี้ยกว่าจะมาถึงจุดที่แบบว่าโอ๊ยชิลแล้ว ทาได้หมดอะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้ง่าย พอมาอยู่ที่เนี่ยมันรู้สึกว่าตัวเอง เงียบลง ไม่ได้แบบขี้แชร์นู่นนี่หลายๆอย่างหรือแบบ talk หรือแบบถ่ายนู่นถ่ายนี่อัปลงโซเชียลเยอะๆเหมือนตอนอยู่ไทย เรารู้สึกว่าตัวเองแบบ เหมือนกำลังฟังเสียงข้างในตัวเองมากขึ้นน่ะ พูดยังไงดี เหมือนแบบหยุด ฟังหยุดคิด แล้วก็อยากเรียนรู้และรู้จักมันให้ได้มากที่สุดอะก่อนที่จะเอามานั่งพูด แบบนี้กับทุกคนณตอนเนี้ยเรานึกออกเว้ยเรารู้แล้วว่าทำไมเราถึงเป็นอย่างนั้นเรารู้สึกว่า มันเป็นช่วงเวลาของการ ปรับเปลี่ยนชีวิตอะ1ปีที่ผ่านมามันเป็นช่วงเวลาของการเก็บเกี่ยวประสบการณ์มันเลยทำให้เรารู้สึกว่า เราอยากนิ่งกับมันให้มากที่สุดเราอยากรู้จัก ชีวิตที่นี่ ให้ได้มากที่สุดก่อนที่เราจะอยากแชร์นะตอนนี้เรารู้สึกว่าเราอยากนั่งพูดแล้วเราก็เลยตัดสินใจทำคลิปนี้ขึ้นมาคลิปแรกแล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งที่เราตัดสินใจมาทำคลิปนี้ก็รู้สึกว่า มันถึงเวลาแล้วอะมันถึงเวลาที่เรา อยากจะ ส่งสารอยากจะทำสิ่งที่เราอยากทำมันเนี้ยตั้งแต่ปีที่แล้วอะให้มันเกิดขึ้นจริงๆสักที อีกนัยหนึ่งก็คงเป็น คิดถึงเพื่อนๆมั้ง หลายคนอาจจะไม่รู้นะว่าเราเหมือนแบบ เฮ้ยมึง homesick เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยเห็นเราแชร์ปกติชีวิตปกติแต่จริงๆ เราก็ไม่ได้ homesick อะแต่มันก็แค่รู้สึกว่าคิดถึงอะมันยัง ไม่ได้กลับไทยณตอนนี้อะมันยังมีเพื่อนหลายๆกลุ่มเพื่อนหลายๆคนที่เรารู้สึกคิดถึงว่ะคิดถึงวันเสาร์ของเราหรือคิดถึงวันอาทิตย์ของเราที่แบบออกไปข้างนอกเดินเล่นกินดื่มเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ยแต่พออยู่ที่นี่ใช่ปะ มันยังแบบ มีเพื่อนนะแต่เป็นเพื่อนร่วมงานที่เขาไม่ได้มีตารางชีวิตตรงกันกับเราที่จะออกมานั่งด้วยกันแบบเนี้ยหรือมีแฟนก็ตามมันก็จะเป็นอีกโมเมนต์นึงเนาะที่ไม่ได้เหมือนเพื่อนอะ get ไหม กับแฟนมันก็จะเป็นอีก mood นึงซึ่งเราไม่ได้แบบไม่ happy นะ happy แต่ว่าเราก็อยากมีพื้นที่ที่เหมือนตอนอยู่ไทยบ้างว่ะแบบมีเพื่อนแบบนั้นอะไรเงี้ย เราก็เลยเริ่มทำคลิปนี้เผื่อมีใครที่รู้สึกเหมือนเราหรือ มีใครที่อยากจะ ถามหรือพูดคุยเกี่ยวกับที่ New York หรือแค่แวะมาถามไถ่ก็ได้อะไรเงี้ย หรือเราเหงาวะ <laughs> ไม่รู้อะแต่แค่เหมือนแบบอยากลองเริ่มทำสิ่งนี้ขึ้นมาให้มันเกิดขึ้นแค่นั้นแหละ เผื่อเป็นพื้นที่ให้เรารู้สึกว่า เราก็ยังมี เพื่อน อยู่นี่ไง ประมาณนั้นอุ๊ยไม่ได้จะทำซึ้งนะเนี่ยแต่ก็แค่รู้สึกว่า ไม่ได้มีความรู้สึกที่แบบ มานั่งเมาท์กับเพื่อนนั่งจอยนอนเล่นหญ้ากับเพื่อน ก็นานแล้วเหมือนกัน ก็ปีหนึ่งแล้วนี่หว่าอะไรเงี้ย <sighs> คิดถึงจังเลย คิดถึงเพื่อนๆจังเลย ขอบคุณทุกคนที่อยู่กันจนจบคลิปจนถึงนาทีนี้ไม่รู้ว่าใครจะได้ดูบ้างเนาะแต่ว่าเรา อยากทำคลิปนี้ขึ้นมาจริงๆมันเกิดขึ้นแล้วทุกคน <laughs> ขอบคุณจริงๆไม่รู้ว่า คนที่นั่งดูอยู่ตอนนี้จะรู้สึกยังไงแต่ว่าเรา คิดถึงทุกคนที่ไทยมากเลยนะ คิดถึงจริงๆยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยเนาะอยากจะบอกทุกคนอยากจะบอกแม่พ่อแม่พี่น้องแล้วก็เพื่อน ว่าตอนนี้เราสบายดีมากๆสบายดีแล้วก็ happy กับชีวิต ไม่มีอะไร ที่รู้สึกว่า ยากลำบากเกินไป รู้สึก Strong ค่ะ <laughs> เก่งมากๆ นาเดีย แล้วก็ขอบคุณที่ทุกคนที่กด subscribe หรือยัง <laughs> แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนมาถึงณตอนนี้นะ ยังไงก็ฝากคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย ฮัลโหล